อ่ามาฮอดแล้วพี่น้องหน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงอู้ยมีฮอดมีฮอดจอง
เฮ้อ
มีฮอดหวัดดีค่ะมีฮอดจองอัน
เอานะคือได้มาจองให้ไผ
มีฮอด โอ้ยคิดพ่อบรรยากาศเก่าๆ
อันมาจองให้ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งจ้า
แม่ตุ๊กจองให้ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงพี่บิวตี้เป็นได้ทุกอย่าง
อืม
<laughs> เป็นได้ทุกอย่าง
แม่นค่ะ
บ่ได้ดำหน้าบ่บ่ได้สามเขาบ่คือหน้าใสแท้ฮะ
บ่จ้า
เบิ่งหน้าไม่ให้ผ่าน
อันเป็นทุกอย่าง เป็นทุกอย่างที่ อันเหลืออย่างเดียวบ่ได้ทันได้ไปดำนากับดกกล้า
โอ้เหลืออย่างเดียว
แม่นค่ะ
เป็นยังไงมื้ออื่น
มันต้องมีเทื่อแรกเสมอเด้
มื้ออื่นว่างไป
มื้ออื่น
มื้ออื่นว่างบ่
มื้ออื่นบ่ว่างจ้า
ไปกับพ่อใหญ่ก็ได้เด้อถ้าว่าง
โอเค
มื้อฮื้อก็ยังรอ
ได้
สิได้ครบสิได้ครบทุกอย่างนะ
ได้อยู่ แม่นเพราะว่าคนเราต้องมีเทื่อแรก
แม่นบ่
แม่น
อืมแล้วแล้วมันจะตามมา
ลองไปสร้างเบิ่งเทื่อแรก
แต่ว่าถ้าบ่มาอยู่หมอลำก็สิไปรับจ้างดำนา
ครั้งที่สองครั้งที่สาม
อืม
ลกกาอยู่บ้านแม่นค่ะ อันนี้ได้มาอยู่กับหมอลำก็เลยถิ้มอาชีพนี้
โอ
แม่น้ค่ะ ถิ้มอาชีพนี้ก็มาอยู่กับหมอลำ
แต่ว่าก็ยังรับงานอีเวนต์อยู่ปิดฤดูกาลนี่เลยอยากให้ไปเต้นอ่าโลกาจั่งซี้ได้บ่
เป็น
ได้เบิด
อืม
สิให้ไปเต้นด๊องๆอยู่กลางทุ่งนาก็ได้ไปจ้าง
อืม
เปิดเพลงให้เต้นก็ได้คือกัน
ไม่เลือกงาน
ไม่เลือกงานค่ะ
ไม่เลือกงานค่ะน้องบิวตี้ขอแค่ว่าจ้าง
ขอแค่ว่าจ้าง จ้างไปล้างถ้วยอยู่เรือนก็ไป
งานงานฟรีไม่มีนะคะ
แม่นค่ะ
ขอแค่จ้างค่ะขอแค่จ้าง่
แม น
คนเรามันต้องเดินด้วยปากท้อง
มาก
แม่นค่ะ
เออมากน้อยว่ากันไป
อืม
แม่นค่ะ
แต่ต้องจ้าง
พี่พ่อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคิดพ้อบรรยากาศเก่าๆ
กำลังสัมภาษณ์
ค่ะ
อันน้องบิวอยู่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อืม
น้องบิวตี้เป็นทุกอย่าง
แดนเซอร์สุดขยันอีหลีเด้นี่ดูอีหลี
เอาเฮ็ดเลยเด้อบิวตี้หลายเฮ็ดหยังเฮ็ดเลย
รู้สึกว่าถ้าไม่มีน้องมายืนบนเวทีสาวน้อย บิวตี้ก็จะไม่มีทุกวันนี้ ใคร เหมือนทุก
น้องหยังน้องหยัง
น้องอุ๋งอิ๋งจ้ะ
อืม
ถ้าไม่มีน้องอุ๋งอิ๋งมายืนบนเวทีสาวน้อย บิวตี้ก็จะไม่ ก็สิบ่มีทุกมื้อนี้ ก็สิบ่มี
คนรู้จัก
รถ บ่ ก็สิบ่มี เอฟ ซี รู้จัก ก็สิบ่มีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี คอยซัปพอร์ต
อืม
ขอบคุณน้องมาก แล้วก็ขอบคุณทีมงานรถตู้ ขอบคุณแม่หน่อยพ่อเอกนะคะ ขอบคุณครอบครัวน้องเลยค่ะที่แบบว่า มีหยังก็ให้ตลอดค่ะ บ่เคยขาดเคยเหลือ ถามตลอดว่าขาดหยังบ่ แต่ว่าก็บ่เคยเอากับเพิ่นจักเที่ยค่ะแม่นค่ะ
ครับ
เอาสรุปตอนนี้สองปีแล้วสองปีกว่าเนาะที่น้องอุ๋งอิงมาอยู่พี่บิวตี้มีอะไรบ้างแล้วตอนนี้
แม่น แม่นค่ะ อ่า มี มีงัวมีควายค่ะ แล้วก็มีทองมีหยังใส่อะค่ะ
เออ
คือแบบจากเด็กบ้านนอก จากเป็นคนบ้านนอกแบบว่าแบบบ่มีอิหยังนำเพิ่นซุ
เออ
ในตัวนี่บ่มีหยังเลยค่ะ แบบ
อ๋อ
กินก็ต้องประหยัดกินแม่นค่ะ
อืม
ต้องประหยัด
ตอนนี้ว่าไงว่าถ้าน้องผู้หญิงมาอยู่นี่ความเป็นอยู่ดีขึ้นต่อไป
เพราะ แม่นค่ะ
ดีขึ้นจากหน้ามือเป็นหลังมือซะเนาะ
แม่น แม่นค่ะดีขึ้นบักหลาย
อืม เพราะว่าเห็นเห็นเห็นน้องซื้อควายอยู่ตอนนั้น
แม่น
แล้วก็ขึ้นอยู่กับความอดทนของน้องบิวตี้ด้วยความอดทนความขยันความ
แม่น แม่นค่ะ เพราะว่า
อดออม
การที่เราจะมาทำงานคือแบบว่า เออ บางคนคิดว่า เออ มาอยู่กับหมอลำมันเมื่อย มันเมื่อยก็จริง แต่ว่ามันได้ตังค์ แบบบางคนมันก็ความอดทนก็บ่มีค่ะ แม่น บางคนความอดทนมันก็บ่มี คือแบบว่า เออ บางคนมาอยู่ฮอดบ่ได้พอเดือนพออาทิตย์นี่
อืม
ออกงานได้เดือนกว่ากว่า คือท้อแท้
ไปแล้ว
คือเมื่อยแท้
อืม
ออกแล้ว แต่ว่าอันนี้หนูสู้ สู้ สู้ชีวิตบักคักเลย บ่เคยคิด ที่แรกมา มามื้อแรกก็ โอ๊ย บ่ได้นำหมู่เต้นบ่ได้
อืม
อืม
น้อยใจเจ้าของก็บ่อยากก็บ่อยากอยู่ก็อยากกลับบ้าน พอแบบเราออกงานไปเรื่อยเออมันได้ไปเที่ยวแบบต่างจังหวัดไปหลายหลายหมู่บ้านแบบหลายหลายอำเภอมันแบบรู้สึกอยากอยู่อีกบ่คืออยากออกจากหมอลำเลยค่ะคือว่าหนูกลับบ้านไปนี่บ่ฮอดพอเดือน
อืม
อยากคืนมาอยู่
อืม
บ้านพักคือเก่ามันเป็นเหงาเหงาแหมค่ะ
ก็คือว่ามันก็เราต้องใจรักด้วย
แม่น แม่น
ว่ามันถึงจะทำงานออก
เราต้องมี
แม่น
มามีความ
ความอดทนนำ
แม่นค่ะ
อิหยังก็ตามช่วงแรกๆนี่แหละมันสิลำบากเพราะว่ามันปรับตัวยังไม่ได้
แม่นค่ะ แม่น
อืม
รู้สึกว่ามาอยู่แรกแรกเครื่องสำอางก็บ่มีเครื่องสำอางก็ได้ไปยืมพี่พี่หลังเวทีใช้
อืม
แบบเราได้เงินเราก็จั่งค่อยค่อยเก็บค่อยค่อยหาค่ะแม่นสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เราจั่งค่อยค่อยหาซื้อเล็กเล็กน้อยน้อย
อุ้ยผู้ใด
อืม
ข่อยท่านเห็นเล่าจักเถีย
เห็นแล้ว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 นี่จังน้อยเราก็จำเมียเราบ่ได้หรอกเด้เออ
โอ้เด้เอา ทางกันนี่
<chuckles>
บ่แม่นบ่แม่นเล่า
เออ
ถ้าไม่เท่าก็เห็นมัน
ฮะ บ่หันเราใส่แว่นตา
โอเคค่ะหนูขออนุญาตขอตัวไป
ค่ะค่ะขอบคุณน้องบิวตี้
ไปใส่เพิ่มหัวเขา
ไป
มาก
มาถ่ายไปอุ้ยโดนนางเอก
เอาไปตัดตัวเด้อเอาไปตัด
ไปปูสาด
ตอนนี้น้องกำลังทำ
ตัว
เอาไปซะ
หน้าที่อีกหนึ่งหน้าที่
แม่นปู
ผู้ใดแน่ล่ะเนี่ย
ปูสาดอันนี้แม่
เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงฝากมาเหมือนบ่
แม่นค่ะ
เอ้า
แล้วก็พยาบาลหมู่ศูนย์
ผู้ใหญ่บ้านก็มีบ่ใส่หม่องผู้ใหญ่บ้านนั่ง
พยาบาลหมู่ศูนย์ คุณค่ะแม่น
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์
แม่นค่ะ
โอ้ยทีมผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์
อ้าวกูอยากเบิ่งอัน
ทีมรถตู้ทีมบ้านรักน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ
กูอยากเบิ่งอันศาสตร์อันระดับผู้ใหญ่บ้านแน่ว่ะฮะ
อันนี้พ่อ
ห้าไปเบิ่งกันน่ะใส่ของผู้ใหญ่บ้าน
ฝากไปถึงผู้ใหญ่บ้านสิ
นี่ค่ะ
อันนี้
อันนี้สามีพระลานชัย
ฮะ
อยู่เป็นเองไม่ไหนบ่
เอาไปซะสิ
บอกอย่างแน่เด้อบอกอย่างแน่เด้อ
คือว่าว่าเตรียมทางกันเลย
พี่น้องมาทัน
มาฐาน
สมครับ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์
ผู้ใหญ่บ้านนี่แหละ
ทีมรถตู้ทีมบ้านรักน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ
นางเอกนางเอกลำเพื่อนโชว์มาตี
อืม
กับ
เอาเอาไปอยู่
เองเลยเฮ็ดเองเลย
แม่น
ลำเพิ่นโชว์บอกบัดนี้
นางเอกลำเพื่อนโชว์ด้วยเป็นนางเอกด้วย
เป็นนางเอกเป็นนางเอกนางเอกแทนพี่ก้อยไหมค่ะ
โอ
เอาโอ
ฮะ
้ยเนี่ยนางเอกได้ไหมได้นี่
้ตกข่าว
ตกข่าวได้นี่
ตก
ตกข่าว
เป็นนางเอกแทน
ข่าวตกข่าว
ได้นี่
พี่ก้อยไหมค่ะ
นี่บอกเพิ่นว่านางเอกเบอร์หนึ่ง
ว่าผ่านจะตกข่าวดิ่
แม น
ตกข่าวตกข่าว
เจ้าตกข่าวดิ
หุยหลีบ่บิว
แม่นแหล้วเนาะพ่อไปอยู่อั่นแทนนางอั่นนางเอกก้อยชาลินีเด้ค่ะ
อืม
โอ้ที่เพิ่นลงนั่นบ่
ป้า
แม
เออ
เอาที่ว่าหานางเอกบ่ทันได้ได้ตัวนี่บ่
่น แม่น แม่น
หุ่นบางร่างเล็ก
พ่อผ่านตกข่าว
หน้าคือกันบ่พ่อ
อาที่เพิ่นเบอร์เบอร์หน้าไว้นี่นี่บ่
หน้าทางดังคม
เออนี่แหละนี่แหละนี่แหละ
นี่ล่ะสิเปิดตัวมื้อแลง
เพิ่นว่าเพิ่นสิเปิดโตเพิ่นบ่ทันได้เปิดโต
โอ้ยกูอยากเบิ่งเลยดิว่าสิเป็นจังไดวะเอาจังหน่อยเนี่ยลำได้อยู่บ่แน่
<laughs> โอ๊ยพ่อ
อุบไปก่อนอุบไปก่อน
ฮะ
อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อน
อุบไปก่อนอืมจะเปิดมื้อนี้
เดี๋ยว อันนี้เขาเจ้าสิตื่นพ่อเขาเจ้าสิตกใจ
จะตื่น
อยากอยากให้เพิ่นเซอร์ไพรส์มือเปิด
เสียง แม่น
พอตั้งแต่เสียงออกมานี่ตีปิ้ง
อืม
ปิ้งหยังพ่อ
เอฟซี แบบอ๋อ
เสียเบิดเอาบ่แน่เด้อพี่น้องบ่แน่นางเอกเบอร์ต้นๆนี่ก็มาจากแดนเซอร์นี่ล่ะ
อืม
อืม
จังหวะเวลาของคนเราไม่เหมือนกัน
บอกซื่อๆค่ะ การที่เราจะไปเป็นนางเอกหมอลำเป็นนักร้องมันจุดเริ่มแรกเราจะที่แบบว่าเป็นแดนเซอร์ด้วยร้องเพลงด้วยเต้นไปด้วยร้องเพลงไปด้วยแม่นการที่ว่าเราจะมาเป็นหมอลำเราต้องฝึกจากเต้นแล้วก็ร้องเพลงไปพร้อมค่ะแม่นบ่แม่น
แม่น อืม แม่น
ดีนะพ่อแบกตู้แบกสายไฟก่อน
ว่าเออ
แม่น
บิวตี้ทำได้ทุกอย่าง
บ่แม่นแบบว่าคือแบบว่ามาอยู่หมอลำแล้วเออคือกูมาเป็นกูเป็นนักร้องเป็นหยังคือต้องกูเต้นไม่ไม่ใช่นะคะคือแบบว่าเรามาอยู่หมอลำเราเป็นนักร้องเราต้องเต้นต้องร้องด้วย
เอารถบ่นี่รถรถ
ลองลองเล่นเต้นลำ
แม่นค่ะ แม่นร้องเล่นเต้นรำค่ะ
มันต้องได้ครบชุดเล่นมานี่
แม่นมันบ่คือหมอลำซิ่งเดะ
เห็นบ่
หมอลำซิ่งก็คือก็ร้อง
อืม
อันนี้ของเพิ่นไปนะคะ อันนี้ อันนี้มันเป็นหมอลำใหญ่เนาะค่ะ เป็นหมอลำใหญ่เราก็คือร้องเล่นเต้นรำครบชุดค่ะแม
ต้องเฮ็ดให้ได้เนาะเหลือแต่แบกสายไฟ
่น แม่น แล้วก็
แบกสายไฟบ่ทันได้บ่ทันเคยแบกแม่นบ่
อันนี้แบกลังแบกเต้น
แบกลัง
อันนี้
ก็ยังแบก
เด้
แบกลังแบกลัง
มาแล้วเนาะ
แบกเต้นค่ะ
แบกลัง
ได้เปรียบอยู่ดอก
ได้เปรียบหมู่
แบกลังแบก
บ่
เดะนี่
เต้น
หนูเห็นน่ะเราเราแบกลังลงจากรถแหมป๊าดโถ่ข้อยละหนักแท้
เอฟ ซีน้องมานะ
แม่นค่ะ เอฟ ซี น้องมะนาวมา ปูสาดไว้ให้เพิ่นแล้วค่ะ
ใช่ใช่
เอฟ ซี น้องมานะครับ
แม่นค่ะเอฟ
เสื้อม่วงขาว
ซีน้องมะนาว
อ๋อ
แม่นข่อยหูจักเพิ่นหูจักข่อยวะ
จักแล้ว
โอเคเดี๋ยวหนูขอตัวไปก่อนเด้อพ่อ
เวียดคือ
ค่ะ ขอบคุณมากน้องบิวตี้
อ่า
อุบ อุบไว้ถ้าฟังเสียงอยู่นั่น
ติ
โอ้ บ่
อ่าเสื้อสีม่วงขาวนี่
เจ้าคือมี
เอฟ ซี อ่า เอฟ ซี บ้านฮักน้องมานะแม่นบ่พ่อ
เอฟ ซี น้องมานะ
อ๋อ นี่ล่ะแต่ละบ้านศิลปินแต่ละท่าน
แม่ ๆน้องมานะ
ศิลปินแต่ละท่านเพิ่นก็สิมี เอฟ ซีมีบ้าน
อันปีไก่หันลังคนกะอันบ่ทันขาวปานนี้บ่ทันได้ผู้ดีปานนี้เด้เนาะ
อ่า
เอฟ ซี แม่
แม่นบ่
เออ
ปีนี้เป็นจั่งใด
มาปีนี้หันลังคนก็ขาวขึ้นหันลังคนก็ล่ำซ้ำขึ้น
เพิ่นขึ้นมาจากกรุงเทพติพ่อใหญ่ผาน
สิแม่นตัว
เพิ่นบ่น่าแลคือเรา
มีแต่ข่อยนี่ล่ะ
มาจากไส <chuckles>
มีไก่ก็ขาวว่ามันขาวกว่านี้อยู่ปีนี้ดำกว่าเก่าอีกแม่แต่ว่าปีหน้าสิบ่ได้ <laughs> คุกล้านมันบ่จังออกงานได้ที่ว่าข่อยบ่แต่งหน้าบ่แม่นบ่บ่แม่นว่าคนบ่อยากแต่งหน้าพี่น้องผมลองแต่งแล้ว
ต้องแต่งแล้ว
มันบ่เข้า
มันบ่เข้าเลยแม่นบ่
<laughs> ได้ล้างออก
เอาทักทายเพิ่นแหน่
ราคาเพิ่น
อ๋อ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 
ฮะ
แม่นแม่น
โอ้ มาจากไสเนาะสวัสดีค่ะ แม่สวัสดีค่ะ อันนี้ เอฟ ซี อันนี้จากบ้านฮักน้องมานะ น้องมานะ น้องมานะค่ะป้า
โอ้ อ๋ออันนี้มั Mungkorn Esarn
ค่ะ
อันนี้จำไม่ได้
น้องมานะ น้องมานะ
บอดพ่อใหญ่ผานกันเลย
เนี่ยข้ามหน้าข้ามตาแท้ เอา
โอ้หัวแต่มีเจ้านี่ล่ะแม่
เพราะว่าเพราะว่าเราเรามักอ่านข่าวบักหลามาน่ะ
จองจองหนูนาง โอ้มาหากับบอกข้าวกับน้องมานาอยู่
ทุกคนล่ะอันที่ที่อยู่ในเนี่ย อ่านทุกคนนั่นล่ะ
น้องมานะน่า
น้อง
ขอบคุณ
รัก
ตาฮัก
หลาย อ่านทุกคนใน
นี่หลี
ทายบักหลาทุกคนขอบคุณค่ะกดไลค์ให้ทุกคนล่ะค่ะเบิ่ง
มา Mungkorn Esarn สิบ่ใครปากหวานเด้
แม่นบ่
สิเว้าแต่ความจริง
เอามังกรพ่อไปเห็นตัวจริงเจ้าเจ้าคือรอแต่ว่า
แต่ว่าน้องมานาน่ารักจริงๆ
นาน
อืมน้องมานานิสัยดี
คือเห็นตัวจริงคือรอแต่ว่า
นิสัยดีจริงๆ
เออมื้อนี้รอกว่าเก่าเจ้าคือเจ้าเว่าอยู่ในนี่เจ้าคือว่าเจ้าผู้หายแท้
อืม แต่ก็แม่ โอ้ยผู้ให้แม่
เจ้าบ่ได้ผู้หายเลย
พี่กายผมรอก็นี่
บ่
แม่นมาปีนี้ผู้ให้กว่าเก่า
แม่นเอ้ยเบิ่งเบิ่งอยู่ใน YouTube เจ้าผู้ให้ผู้ให้
พี่แม่
นี่มาเบิ่งตัวจริงเนาะ
จักปีเพิ่นก็ยังเว้าคือเก่าอยู่เด้เนาะ
น้อยก็คือกันน้อยก็น้อยก็
<laughs>
แม่ตุ๊กไปอยู่คนเดียวเหรอ
อันนี้มาจากไสนี่แม่
เสียกไล่
พวกแม่พักอยู่นี่มาฮอดแต่ตีสี่แล้วจ้ะ
มามาจากไสก่อนค่ะ
มาจากกรุงเทพ
อ๋อมาตรงเทพ
พักพักอยู่หมองบักหลาพักแต่เก่าน่ะจ้ะ
พี่กายนี่สวยแล้วมาท่านเมีย
อืม
อืม
แม่นบ่
แม่น
ปีนี้สวยกว่าเก่า
ปีนี้สวยกว่าเก่า
พี่กายเฮาเฮาเฮาไปกินน้ำเต้าหู้ไอ้ไอ้ข้าวต้มอยู่หน้าซีเจยังพ่อเพิ่นขี่รถอยู่ อืม
เย้สู้ๆพวกเราสู้ๆค่ะขอบคุณนะคะสวยหลายหน่อยกับเบิ้งเบิ้งในคลิปกับ
สู้ๆค่ะสู้ๆค่ะม่วนๆมื้อแลงแม่ค่ะ เบิ่งตลอดแล้วเพิ่นเออเพิ่นอ่านกับสองคนแล้วนานนาน
กับบ่นี่บ่ทาบ่ทานี่ผู้งามหลายอืม
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ขอบคุณนะคะ
พี่สวัสดีค่ะ
อันนี้
ครับ
อัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
นี้ให้ว่า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
ครับผมวันนี้ ครับขอใหญ่คำผานช่อง Mungkorn Esarn นะครับ วันนี้ก็มา
ค่ะ
ได้
ร่วมงานเป็นฤดูกาลด้วยนะครับผม
ค่ะ
อันนี้คึกคักนะครับ
อ่ะ จังสันพี่น้องสำหรับคลิปนี้พอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะบ่มีแนว
ถ้าทายกันเอง เขาบอกกัน
บ้านหักน้องมานะเป็นหลังที่สองนะครับ
ทายเขาก็ทายกันเอง
เนี่ย
ที่มาถึงในงานครับ
ต้อง
เมื่อ
หนา
ก็จะทุ่มละเอียดไหนผิวไป
เช้าครับเช้าเช้าเลยครับ